เงินว่างงานที่รับจากประกันสังคมต้องนำมารวมภาษีเงินได้ไหมคะ มหาวิทยาลัยเอกชนมีรายได้ค่าเช่าหอพักนักศึกษาต้องเสียภาษีไหมคะ แล้วถ้าต้องเสียต้องเสียภาษีอะไรบ้างก็บริษัททำธุรกิจขายฝากที่ดิน คือลูกค้าเอาที่ดินมาขายฝากเมื่อครบระยะเวลาตามสัญญา จะมาไถ่คืนที่ดินพร้อมจ่ายดอกเบี้ยครั้งเดียวเมื่อสิ้นสุดสัญญา ทางบัญชีรับรู้ดอกเบี้ยตามเกณฑ์คงค้าง ทางภาษีจะรับรู้รายได้ดอกเบี้ยตามงวดระยะเวลา หรือเมื่อมาไถ่ถอนที่ดินพร้อมดอกเบี้ยคะบริษัทเปิดโรงแรมซื้อประกันสำหรับกลุ่มท่องเที่ยว ลูกค้า 30 คนต่อปี ค่าเบี้ยประกัน 1,200 ต้องหักหน้าที่จ่าย 1% ไหมคะ เงินว่างงานที่รับจากประกันสังคมต้องนำมารวมภาษีเงินได้ไหมคะ ต้องนำมารวมนะครับ ไม่ได้รับยกเว้นเนาะ มหาวิทยาลัยเอกชนมีรายได้ค่าเช่าหอพักนักศึกษาต้องเสียภาษีไหมคะ แล้วถ้าต้องเสียต้องเสียภาษีอะไรบ้าง รบกวนอาจารย์ขอข้อกฎหมายที่อ้างอิงด้วยมหาลัยนี่ มหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับเขาได้รับยกเว้นภาษีนะครับ ตามพรบสถาบันอุดมศึกษา นะครับ ฉะนั้นไม่มีหน้าที่ต้องเสียภาษี ทีนี้ปัญหาคือ มีรายได้ หอพักค่าเช่าหอพักนักศึกษาเนี่ย ผมต้องถามก่อนว่า ใน มหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับ มีเรื่องของสโคปเกี่ยวกับหอพักไหมนะครับ เพราะหลายมหาลัยเนี่ยเขาก็มีที่พักให้นิสิตนักศึกษาอยู่เป็นประจำ นะครับ ฉะนั้นแม้จะเก็บค่าเช่าก็ยังถือว่าเป็นกิจกรรมของมหาวิทยาลัย ซึ่งได้รับยกเว้นภาษีอยู่ดี นะครับ ฉะนั้นลองไปดูนะครับ พรบสถาบันอุดมศึกษาเอกชนเนี่ยนะครับเขามีการยกเว้นภาษีไว้ให้ แล้วถ้าการ เก็บรายได้ค่าห้องพักเนี่ยนะครับ ยังเป็นไปตามเงื่อนไขนะครับ หรือวัตถุประสงค์ของมหาลัยเนี่ยก็จะได้รับยกเว้นภาษีนะครับ ไม่ต้องเสีย ว่าบริษัททำธุรกิจขายฝากที่ดิน คือลูกค้าเอาที่ดินมาขายฝากเมื่อครบระยะเวลาตามสัญญา จะมาไถ่คืนที่ดินพร้อมจ่ายดอกเบี้ยครั้งเดียวเมื่อสิ้นสุดสัญญา ทางบัญชีรับรู้ดอกเบี้ยตามเกณฑ์คงค้าง ทางภาษีจะรับรู้รายได้ดอกเบี้ยตามงวดระยะเวลา หรือเมื่อมาไถ่ถอนที่ดินพร้อมดอกเบี้ยคะ ทางภาษีนะครับ ก็รับรู้คล้ายๆกับบัญชีเลยนะครับ บัญชีเกณฑ์คงค้างภาษีก็เรียกว่ารับรู้ตามเกณฑ์10นะครับ ฉะนั้น มีข้อตกลงว่าจะต้องจ่ายดอกเบี้ยกันเป็นรายเดือน คุณก็จะต้อง แม้ว่าเดือนแต่ละเดือนเนี่ยไม่ได้จ่ายนะครับก็ต้องรับรู้รายได้ตามเกณฑ์ที่คาดว่าที่เราได้สิทธิ์มาแล้วนะครับแม้ว่าผู้ขายฝากเนี่ย ยังไม่ได้มาจ่ายค่าดอกเบี้ยแล้วมาจ่ายครั้งเดียวตอนที่โอนนะครับตอนที่มาไถ่ถอนคืนเนี่ยฉะนั้นทางภาษีเนี่ยนะครับเรารับรู้รายได้ดอกเบี้ยตามเกณฑ์สิทธิ์นะครับเรื่องขายฝากนี่ก็เป็นเรื่องที่ต้องระวังนะครับขายฝากเนี่ยผู้ขายฝากเนี่ยบางทีเอามาขายฝากเฉยๆแต่ในทางภาษีแล้วเนี่ยถือว่าเป็นการขายเลย นะครับพอเป็นทางขายเนี่ยก็ต้องกลายเป็นว่าต้องเสียภาษี นะครับเป็นเงินได้40วงเล็บ8นะ แต่จากคำถามคุณสลีลาเนี่ยนะครับก็สรุปนะครับว่า ต้องรับรู้ตามเกณฑ์สิทธิ์ นะครับฉะนั้นรับรู้คล้ายๆบัญชีเลยนะครับรับรู้คล้ายบัญชีเลย ภาษีขายฝากที่ดินสำหรับผู้รับฝากขายเสียยังไงคะ ผู้รับฝากขายเนี่ย ก็ยังไม่ได้เสียอะไร นะครับก็เสียแต่เรื่องของรายได้ดอกเบี้ยนะครับแต่ผู้ขายเนี่ยต้องเสียถือเป็นเงินได้40วงเล็บ8ครับ บริษัทเปิดโรงแรมซื้อประกันสำหรับกลุ่มท่องเที่ยวลูกค้า30คนต่อปีค่าเบี้ยประกัน 1,200 ต้องหักหน้าที่จ่าย 1% ไหมคะ ทีนี้ ค่าเปิดโรงแรม ไม่งงนะครับว่าเปิดโรงแรมไปซื้อประกันให้กับนักท่องเที่ยว นะทีนี้ต้องให้ชัดเจนก่อนนะ ถ้าซื้อประกันอุบัติเหตุนะเรื่องของการเสียชีวิตเรื่องของการทุพพลภาพ นะครับถ้ากรณีแบบนี้ก็ไม่ต้องหักหน้าที่จ่าย นะครับแต่ ผมไม่แน่ใจว่านี้เป็นโรงแรมหรือเป็นบริษัททัวร์แต่ถ้าเป็นบริษัททัวร์เนี่ยโดยมากจะมีเขาเรียกประกันการเดินทาง นะครับประกันอุบัติเหตุประกันวินาศภัยประกันสุขภาพถ้ากรณีนี้ต้องหัก 1% ฉะนั้นก็ต้องสอบถามคุณสุภรีรัตน์นะครับว่า ในสัญญาเนี่ยเขียนเป็นว่าประกันอะไรนะครับถ้าประกันอุบัติเหตุเกี่ยวกับเสียชีวิตทุพพลภาพอันนี้ไม่ต้องหักนะครับแต่ถ้าเกิดประกันวินาศภัยประกันอุบัติเหตุประกันสุขภาพอันนี้ต้องหัก 1% ครับ